สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องช่างพงผ่าเลาะนะครับ พี่น้องเอ๋ย นะ พี่น้อง น้ำแห้งนะครับ เอฟ ซี ก็ ว่าจะรอ รอฝนนะฮะ รอไม่ได้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เป็นไงล่ะทีนี้เนาะ ฝนไม่ตกก็ ด่า นะฮะฝนตกก็ด่า นะครับ โอ้ย นี่พี่น้อง พอสูบน้ำใส่เนาะ แปลงนี้นะ เดี๋ยวปล่อยไปแปลงนู้นแล้วก็จะสูบใส่มันแห้ง แห้งทุกแปลงเนาะ ยกเว้นแปลงนี้นะฮะ แปลงรอบสระก็แห้งนะครับ พี่น้องโอ้ นะ ปีนี้มันจะได้กินข้าวหรือเปล่านะครับ นี่พี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย ไม่เหมือนปีที่ผ่านมาเนาะ <laughs> ปีที่ผ่านมานี่ น้ำไม่แห้งเลยนะครับ น้ำไม่เคยแห้งเลยนะฮะ ฝนดีนะฮะ ปีนี้โอ้โหไม่อยากจะเอ่ยเลย พี่น้อง ข้าวก็กำลังงามเนาะ น้ำมาแห้งก่อนนี่ โอ้ย เอาไม่แห้งเท่าไหร่เนาะแปลงนี้เนาะ มันมันแห้งอยู่มุมนู้นเนาะทุกท่านเนาะ เดี๋ยวจะสูบใส่อีกนะฮะ นี่ ตัดหญ้าคะนาก็ สวย นะครับ แปลงนี้ก็เริ่มคืนมาแล้วเนาะ สูบน้ำใส่สองครั้งแล้วอันนี้ครั้งที่สาม นะครับ ทำนานี่ลงทุนเนาะทุกท่านเนาะ ยังไม่มีน้ำเท่าไหร่ ลงทุนมากเลยนะฮะ เอฟ ซี ทำนานี่ ผมว่าไม่มันไม่คุ้มค่านะครับ เนาะ นี่ปล่อย ปล่อยลงแปลงนี้ก่อนนะฮะ ให้มันมีน้ำเยอะๆก่อนเนาะแปลงนี้เดี๋ยว ปล่อยแปลงนี้เสร็จนะจะปล่อยลงไปแปลงนู้นเนาะ นะครับ ผมว่า ถ้าไม่มีนานี่ก็ดีเนาะซื้อกิน <laughs> นะ แต่ก็ยังว่านะครับ พี่น้องถ้าซื้อกินนี่ อุ้ยข้าวมันมันอร่อยนะครับ มันแซ่บนะข้าวนี่ถ้าเราซื้อกิน มันหมดไว วันนี้ก็อากาศร้อนนะครับทุกท่านเนาะ อากาศร้อน โอ้น้ำยังไม่ได้เท่าไหร่เนาะ ก็ยังไม่ได้ไปไหน นะครับทุกท่าน โอ้กล้วยไม่ใช่มันสุกหรอบ่ กล้วย สุกเขียว ยังเนาะ ปีนี้แม่ยายไม่ได้ลงไปดำนะฮะทุกท่านเนาะ นี่ครับ ก็ต้องเฝ้านะครับทุกท่านเนาะ ไปดูครับพี่น้อง เอฟ ซี แห้งเลยนะฮะ เอาบ่นไปนี่แหละเนาะ เวลาเราไปกรีดยางตก ทำไมฝนนะครับด่ามันอีกเนาะ เวลาสูบน้ำใส่นา ทำไมมันทำไมมันไม่ตก นะบ่นอีก โอ้ยไม่สวยเลยข้าว นะครับ น้ำสูบนี่มันไม่เหมือนน้ำฝนนะครับ สูบใส่มันร้อนนะครับน้ำน้ำสูบนี่ ถ้าน้ำฝนมันเย็น นะครับ โอ้ มีการรั่วลงสระอีกเออ เดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวหาก่อนพี่น้องเอ๋ย อ่ะอยู่แล้วนะ รั่วตรงนี้นะครับพี่น้อง อ่ะดีหน่อยเนาะ อ่ะ นี่ น้ำสระเราก็ มีเยอะอยู่เนาะทุกท่านเนาะ แต่มันก็ เปลืองเงินเนาะซื้อน้ำมัน นะครับ เปลืองก็ต้องทำใจ นะครับถ้าไม่สูบใส่ก็ไม่ได้กิน นะครับพี่น้องเอ๋ย โอ้เดี๋ยวจะเอาขึ้นนี่นี่ นี่ ผักเกษตรนี่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันเต็มสระนี่แล้วทุกท่านเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นนะฮะ แล้วมันเกิดมาได้ไงนี่ ถ้าปล่อยทิ้งไว้นี่เต็มสระนี่ โอ้ยมันจะ เอาปลาไม่ได้นะฮะ น้ำก็ ขึ้น อย่างแรงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเลาะเก็บผักบุ้งก่อนเนาะ ไอ้ผักบุ้ง นี่บอก โอ้กว่าจะ สูบเต็มทุกแปลงนี่ถ้าฝนไม่ตกเนาะทุกท่านเนาะ โอ้หมดเงิน เป็นพัน นะครับ แปลงด้านล่างยิ่งโอ้ย ไม่อยากเอ่ยเลย นะครับ ข้าวก็ น่าจะเริ่มเนาะ เริ่มตั้งท้องเนาะเห็นมันกลมๆแล้วนี่ ไม่สมทำคะนาสูงเนาะ ทำคะนาใหม่นี่โอ้ย ปีที่ผ่านมานี่สุดยอดเลยนะครับพี่น้องน้ำนี่ เก็บผักบุ้งก่อนพี่น้อง ผักบุ้ง นี่ กินกับส้มตำเนาะ เห็นแม่มาต่อยบอกว่า จะทำ น้ำขนมจีน น้ำปลาร้านะครับ นี่พี่น้อง ไป เดี๋ยวจะขึ้นไป พักผ่อนอยู่ที่บ้านเนาะ เดี๋ยวลงมาจอบ เดี๋ยวลงมาดูบ่อยๆนะโอ้วันนี้น่าจะได้ แปลงนี้กับแปลงนู้นแหละเนาะ เดี๋ยวปล่อยมาใส่แปลงนี้อีกนะ ฮะ ประมาณนี้เนาะทุกท่านเนาะ เจอกันใหม่นะครับ ชีวิตชาวนาชาวไร่ชาวสวนก็แบบนี้นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ